หายหายหายคุณกำลังประสบปัญหานี่อยู่ใช่ไหมครับ เล่น Ragnarok แล้วเมื่อยมือชิบหายเลยกด skill ไม่ไหวครับ วันนี้เรามาจับมือสอนการใช้ macro กันดีกว่าครับ ถ้าไม่มี macro นี่เหนื่อยมากเลยครับนี่ครับต้องเล็ง skill แล้วก็คลิกทีละตัวนี้แม่งอย่างเหนื่อย เป็นอะไรที่ปวดนิ้วมากครับ อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้ครับ วันนี้เราก็เลยมาเสนอวิธีการ set macro สำหรับคนที่ไม่เป็นเลยครับ ไปดูกันดีกว่าครับเซตยังไง ก่อนอื่นครับเราก็ต้องมาที่ Google ครับ แล้วก็คลิกนี่ครับ Fantech เขาไม่ได้จ่ายแต่อย่างใดครับนี่ครับ Official Site นี่ครับ เข้าไปในหน้าครับเขาให้ Subscribe เราไม่ sub ครับ นี่ครับเรามาที่ Means มันไม่ได้เมาส์มัน Means นี่ครับแล้วก็หารุ่นที่เราใช้อยู่ครับ อันนี้ใช้ BLAST X7 ครับ รุ่นกระหลงโป้งถูก ราคาไม่แพงครับ ไม่กี่ร้อยเอง คลิกเข้าไปครับ เราก็จะหา driver ไม่เจอครับ เราให้เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีก สุดเลยครับ สุดสุดนี่ดาวน์โหลดนี่ครับปุ๊บ คลิกเข้าไปปุ๊บ เป็น BLAST X7 Driver Software แล้วก็กดดาวน์โหลดปุ๊บ นี่ขึ้นมาปั๊บ save ไฟล์ แล้วก็ติดตั้งลงเครื่องไป ปึ้ง จึก ก็จะได้ตัว driver ตัวนี้ครับ นี่ครับ BLAST X7 แล้วจะมาสอนวิธีการเซตว่าเซตยังไงครับผม เอาละครับเข้าเนื้อหาครับ skill แรกครับ skill Steal ครับที่ทำให้เมื่อยมือกันมากน่ารักครับ เราต้องเข้าใจกันว่า skill มันทำยังไงครับ เราก็มาที่ Advanced ครับ นี่ครับ Steal เก่าก็คือ เราตั้ง Steal ไว้ที่ F4 ครับ วิธีกดก็คือกด Steal แล้วก็คลิกขวาครับเลื่อนไปชี้ cursor ไปที่ monster ที่ต้องการ steal แล้วก็คลิกขวาครับเอาครับเราก็ new ไปเลยครับ ปึ้งปึ๊บพิมพ์คำว่า steal มาที่ Advanced ครับ config 1 ครับ พิมพ์ว่า steal เราอยู่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับได้แล้วครับ steal มันยังเป็นว่างๆอยู่ครับ เราก็ เนี่ยมันอยู่ที่ F4 ครับ เรากด ปึ๊บ steal แล้วก็มาที่ record ครับ กด record ปึ้งเข้าไป คลิกปึ๊บ แล้วเราก็กด F4 ครับนี่ครับ แล้วก็ stop ครับ คราวนี้เราก็จะได้ steal ธรรมดาแต่มันยังไม่คลิกเนาะ นี่ครับ ตั้ง delay ให้มันเร็วขึ้นครับ modify delay ครับ เอาสัก 20 วิพอครับ 20 millisec เสร็จแล้วครับเราก็เพิ่มไปครับ คลิก คลิกขวาหรือคลิกซ้าย คลิกซ้าย เราก็ต้อง add backward ครับ ให้มันเลื่อนถัดไปครับ เราต้องกดเนาะ left button ครับ กด down ครับนี่ครับ ก็คือกดแล้ว คราวนี้ตั้งสัก10 millisec ก็พอครับ ปึ้ง แล้วมันกดอย่างเดียวมันไม่ปล่อยครับ มันก็จะรัวๆ เราก็เพิ่มอีกทีครับ ให้มันปล่อยปุ่มครับ เป็น add backward เหมือนเดิม left click จากนั้นก็ up ครับ โอเค แล้วก็ 10 millisec เหมือนเดิม Modify ครับปึ้ง เสร็จแล้วยังไม่จบครับ เราจะให้มัน steal สักกี่ครั้งครับ เราก็ตั้งเวลาไปเลยครับ จะเอาสัก50ครั้งไปเลยนี่ steal รัวๆยิกๆปึ๊บแล้ว apply จากนั้นก็มาที่ base setting เลือกปุ่มที่ให้มันอยู่ครับ เราจะตั้งไว้ที่เลข 6 ของเมาส์ครับ เราก็มาที่นี่ครับ เลื่อนลงมาที่ macro ครับ แล้วก็ เอา steal นี่ครับ steal มันซ้ำว่ะ ไม่ <laughs> เป็นไร แล้วก็ apply ไปปึ้ง แล้วก็เอาปั่นมาด้วยครับ ปั่นปั่นมันจะง่ายครับ มันแค่ปุ่มเดียวเหมือนกันครับ ถึงจะให้สอน <laughs> เอาปั่นไว้ที่ 5 ครับปึ้ง ไม่น่าจะยากครับ ก็แค่ add เข้าไปครับผิดอันไม่ใช่ macro นี่ครับ macro แล้วก็ปั่นใส่ไปปุ๊บ apply อย่าลืม จากนั้นเราก็ไปลองดูครับ ลองอะไรก่อนดี นี่ปั่นครับปั่นรัวๆ กดปุ่มเดียวครับ ปั่นรัวๆค้างไว้นี่ครับ steal รัวๆเลย ถ้าวิธีจะปล่อยปุ่ม steal ก็กดปุ่มเดิมซ้ำครับ เนี่ยมันจะ steal 50 ครั้งโดยเรากดปุ่มเดียว เราก็ไม่ต้องมามือหงิก เดี๋ยวลองหาเหยื่อกัน นี่ครับ 50 ครั้งนี่วิ่งเข้าไปได้เลยครับ กิ้งไม่ต้องมันจะรัวยิกยิกยิกเนี่ยเป็น macro เราจะสบายขึ้นไม่งั้นนิ้วล็อกแน่นอนครับ โอเคทำแถมให้อีกสักตัวครับของ Ranger ครับเป็น Arrow ครับ Arrow U F4 แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ บันทึก Record แล้วก็กด F4 ไปครับ ตั้ง millisec ให้เรียบร้อย จากนั้นก็ add backward กดปุ่มลง ให้มันกดปุ่มครับ left button ครับ เหมือนกันครับ แล้วก็ add เข้าไปเป็นให้มันกดขึ้น ไม่ใช่กดอย่างเดียวแล้วมันไม่ปล่อยมันก็ใช้ไม่ได้ครับ แล้วก็นี่ครับ add delay เข้าไปปุ๊บเรียบร้อยครับ เราไม่ต้องไปติ๊กพวกนี้ครับ ก็ save เลยแล้วก็ apply ไป พวกนี้มันจะมีติ๊ก run steal release ก็คือกดปุ่มค้างครับ มันมีเพิ่มอีกอันหนึ่งเราก็เพิ่มไปเอาเป็น 6 ก็ได้ของ Ranger เราก็ทำเหมือนกับ ของเกียวไปครับเนี่ยเป็นปุ่ม 6 แล้วก็เปลี่ยน macro เข้าไปใส่ปั๊บ นี่ครับเป็น arrow ครับ อย่าลืม apply ด้วยเด้อ ปึ้ง แล้วเราก็ปิดไปก็ได้ หรือจะพักหน้าจอก็ได้ครับ ทีนี้เราก็กดปุ่มเดียวครับ 6 ปึ้ง เดี๋ยว นี่ครับไล่เลยครับ ไม่ต้องกด skill แล้วก็กดคลิกครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากคลิปไปด้วยครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่ต้องการ ใช้ macro ในการแบ่งเบานิ้วเพื่อไม่ให้นิ้วล็อกครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม